สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันกับน้องดรีมอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมสู่ช่องแสงชัยมอเตอร์เซลค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านที่กำลังตัดสินใจซื้อรถฉบับครอบครัวทั้งสองค่ายดัง ได้แก่ Honda All New Wave 110i และ Yamaha Finn 115i ค่ะ ไม่รู้จะเลือกซื้อรุ่นไหนดี รุ่นไหนจะคุ้มค่ากับเม็ดเงินที่เราลงทุนไป อย่าพลาด วันนี้คลิปมีคำตอบค่ะ เราจะพาทุกท่านไปรีวิวเปรียบเทียบข้อแตกต่างระหว่างทั้ง 2 รุ่น ก่อนที่จะไปรีวิวกันช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวในคอนเทนต์รุ่นอื่นๆด้วยค่ะ พร้อมแล้วตามน้องดิมมาได้เลยค่ะสำหรับ Honda All New Wave 110i และ Yamaha Finn 115i เป็นรถฉบับครอบครัว 2 ค่ายดัง ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี ดีไซน์ภายนอกลายกราฟิกตัวรถมีความสปอร์ต two-tone หรูหราเหมือนกัน Wave 110i จะมีสีให้เลือกมากกว่า 9 สี ส่วน Yamaha Finn จะมีให้เลือก 8 สี เบาะของ Wave 110i จะเป็นสีเดียว ส่วน Yamaha Finn จะเป็นเบาะแบบ two-tone ค่ะ ค่ะ มาดูกันที่ไฟหน้านะคะ Wave 110i จะให้มาเป็นแบบ LED ส่วน Yamaha Finn จะเป็นแบบฮาโลเจนหลอดไส้นั่นเองค่ะ มาดูตัวเรือนไมล์นะคะ Wave 110i พัฒนาเป็นแบบ LCD ดิจิตอล ส่วน Yamaha Finn จะเป็นแบบเรือนไมล์กราฟิกค่ะ มาดูตัวเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นระบบหัวฉีดน้ำมัน Wave 110i มาพร้อมขุมกำลัง 110 cc สูบเดี่ยว เกียร์วน 4 จังหวะ ส่วน Yamaha Finn มาพร้อมขุมกำลัง 115 cc สูบเดี่ยว เกียร์วน 4 จังหวะ จะให้อัตราเร่งที่ดีกว่า รอบปลายไหลได้เยอะกว่า Honda Wave 110i ค่ะ มาดูใต้เบาะกันค่ะ Honda Wave 110i ใต้เบาะจุของได้สูงสุด 10 ลิตร ส่วน Yamaha Finn จุได้ถึง 9.7 ลิตร และยังมีช่องใส่ของด้านหน้า ส่วนนี้ถือว่าพอๆกันค่ะ ต่อมานะคะ มาดูที่ระบบเบรกค่ะ Wave 110i จะมีทั้ง Disc Brake และ Drum Brake นะคะ ส่วน Yamaha Finn มีทั้ง Disc Brake และ Drum Brake จะมีพิเศษอยู่ก็คือรุ่นท็อปนะคะ จะเป็นระบบเบรกแบบ UBS ช่วยกระจายแรงเบรกทั้งล้อหน้าและล้อหลัง เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ ส่วนตัวโช้คนะคะ Wave 110i โช้คหน้าจะเป็นแบบ telescopic โช้คหลังจะเป็นแบบ swing arm คู่ค่ะ เหมือนกับ Yamaha Finn ส่วนล้อนะคะ Wave 110i และ Yamaha Finn มีขนาดวงล้อเท่ากันก็คือ 17 นิ้ว แตกต่างระหว่างรุ่น มีทั้งล้อซี่ลวดและล้อแม็กค่ะ ส่วนอัตราการประหยัดน้ำมันนะคะ Wave 110i มีความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิง 5 ลิตร ประหยัดน้ำมัน 76.9 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วน Yamaha Finn จุเชื้อเพลิงได้น้อยกว่าเล็กน้อย จุได้ 4 ลิตรค่ะ แต่ประหยัดน้ำมันมากกว่าถึง 91.16 กิโลเมตรต่อลิตร ข้อนี้ถือว่าได้เปรียบคนละอย่างนะคะ มาดูตัวกุญแจแล้วก็การตัดสตาร์ทนะคะ Wave 110i และ Yamaha Finn เป็นกุญแจแบบธรรมดา ใช้ควบคุมฟังก์ชันในตัวรถ สตาร์ทไฟฟ้าเหมือนกัน มีคันสตาร์ทเท้าให้เหมือนกันค่ะ สุดท้ายนะคะ มาดูมิติของตัวรถกันค่ะ Wave 110i จะมีช่วงสั้น เตี้ยกว่า Yamaha Finn เล็กน้อย ถือว่าไม่ต่างกันมาก อยู่ที่ความชอบและสรีระของผู้ขับขี่ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สำหรับท่านไหนกำลังตัดสินใจซื้อรถครอบครัว หวังว่าการรีวิว Honda New Wave 110i และ Yamaha Finn 115i จะช่วยตัดสินใจในการซื้อให้ง่ายขึ้นนะคะอ้อลืมไปเลยค่ะ ช่วงนี้ Yamaha Finn มีโปรโมชั่นพิเศษ รับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทาง หากท่านใดสนใจซื้อ Honda All New Wave 110i หรือ Yamaha Finn 115i ทาง Yamaha เชียงใหม่แสงชัยมอเตอร์เซลก็มีจำหน่ายนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ 399 บาทไม่ใช้คนค้ำค่ะ และที่สำคัญมีทำสัญญาถึงที่ส่งฟรีถึงบ้าน สามารถสอบถามเพิ่มเติมหรือติดตามโปรโมชั่นได้ที่เพจ Yamaha เชียงใหม่แสงชัยมอเตอร์เซล สำหรับวันนี้น้องดิมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอคลิปรีวิวคลิปหน้า สวัสดีค่ะ